สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมจะมานะครับ รีวิวการติดรีวิวการติดตั้งนะครับ เป็นกล้องถอยนะครับ ตัวนี้ ของเดิมนะครับ ของเดิมนะครับ กล้องนะครับ เลนส์เนี่ย จะเป็นเลนส์เว้านะครับ เป็นเลนส์เว้าซึ่งทำให้ภาพเนี่ยมันแคบนะครับ เวลาเราถอยหลังเราจะเห็นมุมด้านข้างรถไม่ได้นะครับ มันจะมุมจะแคบ อันนี้เป็นเลนส์เป็นเลนส์เว้านะครับ ตัวนี้เลนส์เว้า อันนี้ของเดิมนะครับ ส่วนของใหม่ที่ผมได้มานี่คือจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเลนส์ตาปลานะครับ เลนส์เนี้ยจะเป็นเลนส์โค้งนะครับ ทำให้เห็นนะครับ มุมเนี่ยที่กว้างมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า เลนส์ตัวเนี้ยมันจะทำให้ภาพเนี่ยได้มุมกว้างมากไหมนะครับ ที่ทางร้านบอกมาเนี่ยมุมกว้างได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ยเราดูมิติเลนส์นะครับนะฮะ เลนส์มันจะนูนขึ้นมานะครับ เป็นเลนส์นูน นะฮะตัวนี้นะครับ มันเป็นเว้าลงไปเลยนะฮะอันนี้ไม่ใช่เลนส์นูนนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแทนที่กับตัวกล้องเดิมเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แทนที่ของเดิมนะครับ ผม คราวนี้นะฮะมิติกล้องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ มิติกล้องนะครับ มันจะก้มลงไปนะครับ แล้วก็ การติดตั้งกล้องที่ดีนะครับ ก็จะต้องเห็นเห็นชายรถนิดนึงนะครับ ชายท้ายรถนิดนึงนะครับ นี่นะฮะตัวกล้อง เลนส์จะค่อนข้างนูนนะครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวเราปรับเดี๋ยวเราปรับองศา ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในว่าภาพจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ภาพนะครับ ที่มันเป็นมุมกว้างนะครับ ผม ก็นี่นะฮะจะเห็นท้ายรถนิดนึงนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะมีรองเท้าสองข้างนะครับ วางไว้ นะครับ ก็จะดูมุมภาพนะว่าว่ามันจะกว้างแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมมาดูข้างนอกนะครับ ว่ารองเท้าเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งไหนของรถนะครับ อันนี้คือภาพที่เราเห็นจากในรถนะครับ ผม ประมาณนี้นะฮะ และนี่นะครับคือตำแหน่งของรองเท้านะครับ ที่เราวางไว้นะฮะมันก็จะเลยท้ายรถออกมาเยอะนะครับสองข้างนะครับนี่ข้างที่หนึ่ง แล้วก็ข้างที่สองนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งภาพจะออกมากว้างมากนะครับ ในรองเท้านะครับ อยู่อย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งภาพในกล้องก็จะเห็นรองเท้าทั้งสองข้างอย่างชัดเจนนะครับ ทำให้รู้ว่ามุมเนี่ยกว้างมากนะครับ แล้วก็มิติของกล้องก็จะ ก้มลงไปนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่เรามาดูภาพจาก ในกล้องใหม่ทีนะครับอันนี้คือ ภาพจากรองเท้านะครับรองเท้าอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้ผมใส่เกียร์ถอยแล้วนะครับ โอเคนะฮะ อ่าครับเราเห็นรองเท้านะครับเดี๋ยวผมจะลองถอยไปด้วยนะครับ นะครับถอยไปเรื่อยนะครับ ตอนนี้นะครับท้ายรถนะครับ รองเท้านะครับอยู่ไว้ที่ท้ายรถแล้วนะครับทั้งสองข้างนะครับแล้วก็ เรามาดูกันนะครับข้างนอกจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ อ่ารองเท้านะครับก็ถ้าเกิดเป็นในในงานจริงๆเนี่ย ก็รองเท้าจะเข้าไปข้างในรถแล้วนะครับอย่างนี้นะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับรองเท้าเข้าไปแล้วทั้งสองข้างนะครับ ครับมีเก้าอี้ขวางอยู่ก็ระยะนี้นะครับประมาณยี่สิบเซนนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพในกล้องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่าฮะ นี่นะครับภาพในกล้องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็จะเห็นเป็นเก้าอี้นะครับ ก็เป็นระยะอยู่ที่ประมาณเส้นเหลืองนะครับเส้นเหลือง นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูตอนกลางคืนกันบ้างนะครับ อันนี้คือกลางคืนนะครับ ภาพที่ได้จากกลางคืนก็ผมว่าโอเคนะครับแสงก็สว่างดีนะครับ ไม่มืดนะฮะ นี่นะครับเลนส์มุมกว้างนะครับ อันนี้กลางคืนเลยนะครับตอนนี้ตอนกลางคืนละนะครับ นี่นะฮะ